ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาชมหอยเชอรี่ที่เลี้ยงไว้ครับ กำลังให้อาหารมัน กำลังสิขึ้นมากินอาหารปลาดุกเฮานี่แหละครับ วิธีการเลี้ยงก็ง่ายๆ ครับ ใส่ผ้ายางดำตีขอบขึ้น แล้วก็ไม้ไผ่อ้อมไว้ น้ำก็แล้วแต่สิใส่ครับ อาหารที่มันกินก็มีพวกพืชใบไม้ มีต้นกล้วย มีพวกผัก ที่หญ้ามันก็กินคือกันครับ แต่ให้เฮากินเนี่ยหลักๆ ก็สิเป็นหัวอาหาร มันก็สิออกไข่แหน่ เห็นบ่ ไข่มันสีเหลืองๆ อะนะครับ มันจะขึ้นมาไข่นำฝั่ง เบิ่ง มันกำลังจะขึ้นมากินอาหารครับ อาหารกับอาหารเม็ดหัวปลาดุกเฮานี่แหละครับ เห็นบ่ครับ มันกำลังกิน นี่ก็ไข่มันครับ นี่สิเอามาให้เบิ่งว่ามันกินวิธีใด กำลังหาเบิ่งอยู่ครับ มันสิมากินอยู่มุมๆ ครับ กล้องมันซูมบ่ได้ ครับ มันกำลังกิน มันสิย้อนแสงแหน่จักหน่อยครับ มันบ่เห็น จะเป็นส่องมันลงมา คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ ผู้ติดตาม ผู้รับชมทุกๆ ท่านครับ